ครับบรรยากาศตอนเช้า สำหรับ มื้อนี้เด้อ นะครับพามาเบิ่งตู้วาเทคนะครับ ตู้เบิ้ลนะครับ สภาพงามเลยครับ สำหรับพี่น้องที่ อยากได้ไปใส่นะครับ สนใจกับแวะมาเบิ่งได้นะครับอยู่ร้านพิเนตออดิโอนะครับมีทั้งหมด สิบสองใบโหลนึงครับโหลนึง นะครับ <laughs> มีทั้งเสียงไก่ ตอนเช้านะครับ สายมากเดี๋ยว เอ่อบ่ว่าง <laughs> เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปเอาช่วงเช้าๆก็แล้วกันครับ สภาพสวยๆครับบ่ว่าจะเป็นสภาพใหม่สภาพ รวมๆโดยรวมนะครับก็ถือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับตู้วาเทคนะครับเซตนี้นะครับเป็นตู้เบิ้ลนะครับ ดูเบิ้ลนะครับบ่ได้เซ็ตนะครับ เอานะครับสภาพบ่ได้เซ็ต แต่ว่าสภาพโดยรวมนี่ก็คือ เก้าสิบ เปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับ ภาพสวยๆครับ ตู้วาเทคนะครับตู้เบิ้ลนะครับ ตามรุ่นนะครับรุ่นสองหนึ่งสองนะครับ เป็นดอกไม่เล็กนะครับก็หนักแน่พอสมควรนะครับสำหรับเหมาะสำหรับรถแห่หรือว่า ใจมักกิลีก็ เอาไปเปิดนี่โอ้สุดยอดนะครับน้ำเสียง นะครับ สำหรับพี่น้องที่สนใจก็แวะมาเบิ่งได้นะครับอยู่ที่ร้านพิเนตออดิโอเด้อนะครับช่วงเช้าแบบนี้นะครับบรรยากาศ ยามเช้านะครับดูเบิ่งเพจหลังนะครับ เพจหลังสิเป็นแบบนี้นะครับ อ่านะครับเพจหลังสิเป็นแบบนี้สวยครับ สภาพสวยนะครับ มีเสียงไก่เสียงกาพร้อม <laughs> ช่วงเช้านะเอาเอานะครับบรรยากาศช่วงเช้านะครับเป็นตู้วาเทค ตู้แท้ตู้บริษัทนะครับสภาพเยี่ยมนะครับสำหรับพี่น้องที่อยากไปใส่งานนะครับหรือว่าเอาไปใส่ ตั้งรถแห่หรือว่า อยู่ที่เวทีนะครับแต่ว่าก็ หนักแน่สักหน่อยนะครับสำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับที่ร้านพินิจออดิโอเด้อนะครับเดี๋ยวพายางครับเบิ้งนะครับช่วงนี้มืดๆอยู่นะครับขณะนี้ก็ตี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 หากว่าๆนะครับ เอานะครับบรรยากาศ สำหรับยามเช้าแบบนี้นะครับ บรรยากาศสำหรับตอนเช้าเช้านะครับ ผ้ายางเบิงนะครับจาก หน่อยนะครับอยู่ร้านพินิจออดิโอนะครับอ่านะครับ ย่างเข้ามานะครับกับพ่อครับ อ่าเป็นข้าวนะครับ ข้าวแท้นะครับ ข้าวแท้นะครับหรือว่าตู้เบี้ยวนะครับตู้ว่าเทคเดียวยิบเอ็ดนิ้วนะครับ เป็นรุ่นท็อปนะครับนี่นะครับ ข้าวสภาพสวยงามเลยทีเดียวนะครับ อของข้าวนะครับสนใจสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับยูรันพิเนตออดิโอนะครับ แปดพันห้าร้อย ครับจัดไปนะครับสำหรับช่วงปีใหม่นี้นะครับ แท่นละ แปดพันห้าร้อย น้ำเสียงใสปิ้งนะครับ ตระกูลข้าวนะครับแบบฉบับของข้าวนะครับ น้ำเสียงใสปิ้งนะครับกับกลางครับแหลมได้นะครับสำหรับม้วนนี้นะครับ ต่อมานะครับกับเป็นซี่ สามพันหกร้อย นะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับสำหรับพี่น้องที่อยากไปใส่ในงานปีใหม่นะครับขับเบียดได้นะครับรุ่นนี้นะครับอันนี้แห้งจังครับ <laughs> ขับเบียดสุดยอดนะครับ ขับเบียดสุดยอดนะครับเป็น ของ เอ็กซ์ นะครับรุ่น เอ เก้าพัน เอ นะครับ เอ เก้าพัน นะครับ สภาพใหม่ๆเดิมๆนะครับ มีทั้งหมดหาแท่นนะครับพี่น้องสำหรับสำหรับท่านพี่น้องที่สนใจครับแวะมาเบิ่งมาชมได้นะครับอยู่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ หรือว่าสิเป็นนะครับ เอฟ เอ รุ่นใหม่นะครับรุ่นใหม่ รุ่นใหม่นะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับดูนะครับสเปคข้างหลังนะครับเอานะครับให้เบิ่งคร่าวๆไปก่อนนะครับสนใจก็แวะมาได้ที่ร้านพิเนตออดิโอ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นรุ่นนี้นะครับ เอานะครับสนใจโทรสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับหรือว่าชื่อ เอส ซี นะครับรุ่น สามพัน เอ นะครับ เอานะครับการนี้ก็เป็นของแท้นะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับอยู่ร้านพิเนตออดิโอนะครับหรือว่าจะเป็น stage box นะครับ stage box นะครับรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้เลยนะครับ S L เอ่อ S สิบหก ด้วยครับนะครับของ Behringer นะครับ อ่าพร้อม นะครับ อ่า เอ็กซ์ สามสิบสอง โปรดิวเซอร์นะครับโปรดิวเซอร์นะครับ อ่ามีสายแล่นพร้อมเนาะเอาเอาสายแล่นนี่นะครับ สายแล่นรุ่นของ เอานะครับร้อยเมตรครับสายแล่นร้อยเมตร สายแล่นร้อยเมตรนะครับ ซี เอ็ม นะครับสำหรับ ท่านที่สนใจนะครับก็แวะมาเบิ่งได้นะครับอยู่ร้านพิเนตออดิโอเด้อนะครับมีสายแล่น อ่า เก้าพันสอง Pro นะครับตัวนี้ก็ อ้าวผู้ใดสนใจไม่ไหมครับสภาพกิ๊กเลยนะครับกองมีครับกองมีนะครับอ่ะนะครับสำหรับท่าน ที่สนใจก็แวะมาเบิ่งได้อยู่ร้านพิเนตออดิโอเด้อนะครับ เก้าพันสอง Pro นะครับ เก้าศูนย์ศูนย์สอง Pro อ่านะครับสภาพสวยนะครับอ่าราคาก็ ทักทายเข้ามาเลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หกสี่เก้าเจ็ด วาเทค สามพันหก สามพันหก นะครับ อาร์ เอ็ม เอส นะครับก็มีหลายแท่นนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับเลือกชมได้นะครับ อยู่ร้านพิเนตออดิโอนะครับมันเลือกเบิ่งได้นะครับเพราะว่าสิเป็น ห้าพัน อาร์ เอ็ม เอส นะครับก็มีอยู่สี่แท่นนะครับสนใจโทรสอบถามได้นะครับอยู่ร้านพิเนตออดิโอนะครับหรือว่า ไอ หกพัน อย่างนี้เนาะ นะครับแล้วก็ว่าเทคนะครับ พันสอง วี แซด นะครับ เอานะครับพี่น้องก็สนใจก็แวะมาเบิ่งได้นะครับอยู่ร้านพิเนตออดิโอเด้อช่วงเช้าๆจังซี่เนาะนะครับ ตื่นพร้อมไก่ <laughs> เอาขอบพระคุณอย่างสูงสำหรับทุกท่านที่ติดตามนะครับ อของร้านพิเนตออดิโอว่าว่าสิเป็นนะครับ อันนี้เลยนะครับ เอส เค ห้าพัน นะครับ เอานะครับมาเบิ่งมาชมได้นะครับ อยู่ร้านพิเนตออดิโอนะครับของก็พ่อมีให้เลือกอยู่นะครับหลากหลายนะครับสม อยากได้อันไหนก็แวะมาเบิ่งได้นะครับอยู่ร้านพิเนตออดิโอเด้อนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำแน่นะครับหรือว่าจะเป็นต้นคูณนะครับต้นคูณรุ่นนี้นะครับ สำหรับพี่น้องที่สนใจก็แวะมาเบิ่งได้นะครับหรือว่าจะเป็น รุ่นนี้นะครับ เอานะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงสำหรับทุกท่านนะครับ หรือว่าจะเป็น พี เอ็ม สิบ เอ็กซ์ นะครับสภาพสวยคือกันเดิมๆนะครับสติกเกอร์ว่าขาดนะ นะครับเอา นะครับกะมาแวะมาเบิ่งได้นะครับอยู่ร้านพิเนตออดิโอนะครับหรือว่าจะเป็นเก้าดี นะครับซิดีก็มีนะครับเอาโทรสอบถามได้นะครับอยู่ร้านพิเนตออดิโอเด้อนะครับสินค้า มีต้อนรับพี่น้องที่ ทุกสารทิศนะครับเดี๋ยวนี้ก็ยังส่งได้นะครับถ้าส่งก็ส่งได้นะครับหรือว่าพี่น้องอยากมาเบิ่งก็มาเบิ่งได้นะครับอยู่ร้านพิเนตออดิโอเด้อนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำแน่นะครับ เพราะว่าจะเป็นนี่ครับมิกซาวครับซิกเนเจอร์ สิบหกนะครับ เสียงใสๆซิบๆนะครับ สนใจแวะมาเบิ่งได้เด้อนะครับเพราะว่าจะเป็นสินค้า อื่นๆนะครับ เอานะครับช่วงเช้าๆแบบนี้นะครับว่าจะเป็นหน้าลายตระกูลหน้าลายนะครับ มีหลายรุ่นหลายขนาดนะครับ ก็แวะมาชมมาชมเบิ่งได้นะครับ ข้าวจังซี่นะครับข้าวนะครับ เอ เจ รุ่นนี้นะครับ เอ เจ เอา ซี Channel นะครับแปดศูนย์ศูนย์สี่นะครับ เอาสนองอยากได้ก็แวะมาชมมาเบิง อ่ามาเลือกเบิงได้นะครับว่าจะเป็นเอฟเฟกต์ร้องเพลงเอฟเฟกต์กลองนะครับแวะมาได้นะครับ อยู่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ โปรแปดนี่เอานี่โปรแปดนะครับ มีรองรับให้พี่น้องในช่วงปีใหม่เทศกาลปีใหม่นะครับหลายแท่นนะครับ power amp เป็นลอยๆแท่นนะครับ สนใจแวะมาเบิ่งได้นะครับ ลอยลอยแท่นนะครับ เอานะครับมีหลายชิ้นหลายอย่างนะครับ ว่าจะเป็นกองนะครับ เอากอง สำหรับบางท่านที่ชมคลิปนี้นะครับอาจจะเป็นการเว้าภาษาอีสานพื้นบ้านจักหน่อยเนาะครับหากว่าเข้าใจก็ถ้าไม่เข้าใจก็แวะมา หรือว่าโทรสอบถามได้นะครับ ซี เอ็ม ซี นะครับเป็นกอง สภาพสวยใหม่กิ๊กเลยนะครับ ซี เอ็ม ซี ไฟบีมก็มีเด้อนะครับไฟบีม แวะมาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ โปรแปดอย่างนี้นะครับมีเยอะนะครับ กองสวยๆนะครับกองสวยๆเด้อนะครับ สำหรับ ที่ท่านที่ อยากได้นะครับเป็นเจ้าของก็แวะมาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับหรือว่าจะเป็นดอกนะครับดอกถ้ำราคาบ้านๆนะครับหรือว่าดอก Challenger หก หกห้าศูนย์ แปดร้อยวัตต์อย่างนี้นะครับ หรือว่า เค ที เอช อย่างนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นของ อินเทอร์นนนะครับ มีหลายรุ่นหลายแบบนะครับสำหรับท่านที่สนใจก็แวะมาชมได้นะครับไม่ว่าจะเป็น สินค้าใหม่สินค้ามือสองนะครับก็พอมีนะครับอย่าง rack อย่างนี้นะครับ rack ก็พอ ให้ท่านได้เลือกอยู่นะครับ นะครับ rack อย่างดอกนี้นะครับ พี อาร์ สิบแปด อย่างนี้นะครับ รุ่นกีบมะเฟืองเนาะกีบมะเฟืองแบบนี้นะครับก็มีนะครับมีสำหรับต้อนรับบริการสำหรับ พี่น้องที่อยากมาใช้บริการในการในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับอืมเอา นะครับว่าจะเป็นสามร้อยเอสเอานะครับกับมีของ เอ็ม พี อี เอ่อเอานะครับของ ถ้ำนี่ก็มีนะครับหลายๆรุ่นหลายๆแบบนะครับ มีให้พี่น้องได้เลือกเบิ่งได้นะครับ หรือว่าจะเป็นตู้มือสองนะครับอันนี้ก็มีนะครับหรือว่าจะเป็น network ไม่ลอยไม่ ไม่สายนะครับ มีหลายรุ่นหลายขนาดนะครับไม่ว่าจะเป็นของแท้ของ เอ็น พี อี กับแท้นะครับเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทำเทเดอร์นะครับสำหรับ rack นี้ก็มีนะครับ step down ก็มีพอมีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำแน่นะครับสายแลนนะครับสายแลน สายแลนอันนี้ร้อยเส้นนะครับสายแลนของยี่ห้อ ซี เอ็ม นะครับร้อยเส้นเอานะครับ สำหรับท่านที่ออกงานนะครับก็แวะมาได้นะครับมาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ อืมเอา มีของเทพๆนะครับของอย่างนี้นะครับ นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่สนใจก็แวะมา ชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความสนใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจะเป็นตู้นี้นะครับ ตู้ของ ออดิโอจ็อกกี้นะครับมีนะครับให้เลือกนะครับไม่ว่าจะเป็น มือสองนะครับ สนใจโทรมาลานี่นะครับอาคอร์สมาลานี่นะครับสำหรับท่านที่สนใจมองหาอยู่นะครับคอร์สดิจิตอลก็มีหลายรุ่นนะครับ ก็สอบถามได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความสนใจในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ ในการเดินทางก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยขับรถระมัดระวังในช่วงเทศกาลด้วยนะครับ เป็นห่วงบรรยายจากทางร้านพิเนตรออดิโอนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับทุกท่านครับ